สามสิบ นาทีต่อไปนี้ True Insider Weekend จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคนดังที่มีเรื่องเด็ดประเด็นร้อนมากมาย จนคุณต้องหยุดกิจกรรมทุกอย่างและฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ True Insider Weekend นะครับ รายการ Talk สบายๆ กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราที่นี่ทุกๆวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้ผมเลียวพุทธรับหน้าที่ดำเนินรายการแต่เพียงผู้เดียวน้องแอนจี้ทิ้งผมไปไหนอีกแล้วก็ไม่รู้แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ รายการในวันนี้ยังคงครบรสอยู่เหมือนเดิมอย่างแน่นอนนะครับ และแขกรับเชิญของผมในวันนี้ผมภูมิใจมากที่จะนำเสนอครับคุณผู้ชมครับ เธอคนนี้เนี่ยนะครับมักจะปรากฏกายตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งดูแปลกตา พร้อมกับเสื้อผ้าหน้าผมที่จัดเต็มเรียกว่าเต็มจนล้นเลยก็ว่าได้นะครับและเป็นที่รู้จักในวงกว้างอย่างรวดเร็วในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับคุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะเดาออกแล้วว่าผมกำลังหมายถึงใครใช่ครับผมกำลังพูดถึงแม่บ้านมีหนวดครับ โอ้โห สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับเรียกว่าใครได้เห็นนะครับแม่บ้านมีหนวดท่านนี้เนี่ยนะฮะก็คงจะอดยิ้มไม่ได้กับความอารมณ์ดีแล้วก็สดใสนะครับเสื้อผ้าหน้าผมนี่วันนี้ถือว่าเบาๆไหม
เบามากพี่เพราะว่าฝนตกชุดเปียก
ปกติจะเต็มกว่านี้
ใช่อันนี้เป็นชุดแบบว่าโอเคแห้งแห้งสุด
แห้งสุดแล้ว
แห้งสุดแห้งสุด
นะครับ เวลาไปเจอเด็กๆนี่เด็กๆเขามีกริยายังไงกับเราบ้างอะเด็กแบบห้าขวบอะไรเงี้ย
ส่วนมากถ้าไม่กลัวก็กลัวพี่
ฮะยังไงถ้าไม่กลัวก็กลัว คือเหมือนกับว่า
เราเรา
กลัวมากหรือน้อยก็แตกต่างกันไปแต่กลัวหมด
อ่าอ่าใช่ใช่เป็นเลเวลกลัวพี่จะหนึ่งสองสามสี่อันนี้แล้วแต่อาจจะแบบแม่อาจจะแบบแบะหรือว่าอาจจะกรี๊ดไปเลยอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้แล้วแต่เลเวล
อืม อ่านี่นะครับก็หลากหลายแง่มุมนะฮะกับแม่บ้านคนนี้นะครับอดใจรอสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมานั่งพูดคุยกับเขาแบบสุดพิเศษที่นี่ True Insider Weekend สักครู่เดียวครับ มีพ่อบ้านหรือยัง
ร้อนกว่าหน้าร้อนนี้อีกพูดเลย
ร้อนร้อนจริง
ใช่ผิวแตกเลย
ๆไม่คุณแต่งชุดนี้ไปญี่ปุ่นเลยเหรอ
ใช่พี่
ไม่กลัวเขาไม่ให้เข้าเหรอเอาจริง
ก็ใส่แล้วอ่ะพี่ถ้าไม่ให้เข้าก็แก้ผ้ามีกรณีเดียวอ่ะถ่ายรูปเสร็จเราก็แท็กแท็กเพื่อนเยอะมากหนูเป็นเพื่อนกันจริงเหรอลูก <laughs> หนูหนู ไปเป็นหางเครื่องที่ไหนอ่ะเราก็
อ๋อ
เนี่ยป้ามาเต้นหน้าวัด
ไม่ค่อยชอบกับคำว่าเน็ตไอดอล
อือฮึเดี๋ยวนี้ทุกคนคิดแค่ว่าการแก้ผ้าคือเน็ตไอดอลทุกคนดังได้ไม่ใช่เรื่องแปลก
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ True Insider Weekend นะครับ และผมก็นั่งอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วกับแขกรับเชิญ ที่คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะฮะ กับฉายาที่ว่าแม่บ้านมีหนวด ใครที่เล่นในโลกโซเชียลเนี่ยนะครับจะต้องเคยเห็นแน่นอนนะฮะกับเสื้อผ้าที่ฉูดฉาดแล้วก็ท่าโพสที่เรียกได้ว่า <laughs> มืออาชีพจริง ๆ จริง ๆ แล้วชื่ออะไรฮะ
เอ่อชื่อจริงชื่ออิสนัทครับอิสนัทชนมุนีถ้าสมมติว่าชื่อเล่นเพื่อนก็จะเรียกบิว
ครับ อืม
อ่าแต่เดี๋ยวนี้เขาจะเรียกแม่บ้านแม่บ้าน
ทุกๆคนจะรู้จักในนามของแม่บ้านมีหนวด
ใช่ครับใช
นะครับแล้วก็โด่งดังมากในโลกโซเชียลตอนนี้มีผู้ติดตามทั้งหมดกี่คนแล้วนะครับ
่ ถ้าสมมติว่าในในตัวเพจนะจะประมาณหกแสนครับในอินสตาแกรมก็จะเป็นแยกไปสองแสนกว่า
โอ้ มากเลยนะ
ๆมันก็ยังน้อยนะเพราะว่าบิวบิวเล่นบิวไม่ได้โปรโมทอะไรอะครับก็คือเราก็เล่นปกติของเราไป
ครับ ครับแล้วมีคนที่เขามาติดตามเนี่ยมันเหมือนกับทวีความ ทวีจำนวนมากขึ้นเนี่ยแบบเป็นกราฟประมาณไหนพรวดพรวดพรวดเลยไหมหรือว่า
มันมันมันไม่ได้พรวดพลาดครับมันค่อนข้างจะไปเรื่อยๆเหมือนพอพอโอเคเราแจกรอยยิ้มไปให้กับคนอื่นพอคนมีคนกดไลค์มันก็อาจจะไปขึ้นหน้า
ครับ
news feed เขา อ่ามันก็ค่อยมีคนมา
อ๋อ
follow เราก็ค่อยๆทยอยขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตามลำดับมากกว่า
ครับมีพ่อบ้านหรือยัง
ยังไม่มีพี่ <laughs> โอ้โหเสียงเสียงสูงอ่ะ แห้งสนิท
<laughs> ยังไม่มี
แห้งสนิทร้อนกว่าหน้าร้อนนี้อีกพูดเลย
ร้อนร้อนจริงๆไม่อะสิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้เนี่ยนะฮะความโด่งดังที่มันเข้ามาหาเราอะไรมันเริ่มต้นมาจากยังไงอะนึกสนุกยังไงถึงขึ้นมาแต่งตัวแล้วก็ถ่ายภาพซึ่งสวยด้วยนะภาพเนี่ย
ใช่ผิวแตกเลย มันมันเริ่มจากความชอบเรามากกว่าพี่คือ
ครับ
เราทำเล่นๆเรามีความสุขเราก็เปิดเพจคือคือต้องบอกก่อนว่าเพจเนี้ยเราเรามองแค่ว่ามันเป็นที่ที่เราเอาเอางานมาลงเพราะเมื่อก่อนเนี้ยมันมีตั้งแต่สมัย
อืม
High Five
อ่า
เราเป็นคนแต่งตัวเยอะเราเป็นคนชอบแต่งตัวอ่าแล้วเสร็จคือพอพอเราถ่ายรูปเสร็จเราก็แท็กแท็กเพื่อนเยอะมาก
ครับ
พ่อแม่ของเพื่อนที่ที่เล่นโซเชียลต่างๆเขาจะเริ่มหนูเป็นเพื่อนกันจริงเหรอลูก <laughs> มีเพื่อนเป็นคนนี้เหรออะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เราก็แบบเอ๊ะรู้สึกเกรงใจผู้ปกครองท่านอื่นอะไรเงี้ยเราก็เลยเพื่อนก็เลยแนะนำว่าลองเปิดเพจไหมเพราะเขาชอบงานเรา
อื
เราก็เลยเปิดเพจเพราะเขาบอกว่าเผื่อมีใครที่แบบชอบ
ม
inspire งานเราเผื่อเขาเอาไปใช้หรือว่าแจกจ่ายรอยยิ้มกันเราก็เป็นที่มาของการเปิดเพจ
คือตอนแรกคือเริ่มต้นด้วยการคิดว่าจะทำฟรีๆให้คนยิ้มเท่านั้นเองเหรอครับหรือว่า
เอออย่าเรียกทำฟรีดีกว่าพี่เรียกว่าทำเอาสะใจดีกว่า
อ๋อเหรอ
เอาสะใจตัวเองเพราะว่าเราสนุกอ่ะปกคือเราเป็นคนชอบถ่ายรูป
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราเป็นคนชอบไปเที่ยว
อืม
แล้วเราก็เอาผ้าไปด้วยแค่นั้นเองเอาชุดไปด้วย
อ๋อทีแรกเรานึกว่าจะทำเพื่อต่อยอดแบบเฮ้ยรับงานถ่ายภาพอะไรอย่างนี้ไง
เอ่ออันนั้นอาชีพครับ
อ๋อนั่นก็ทำอยู่
อ่านั้นอาชีพ
อ๋อ รับถ่ายภาพประเภทไหนบ้างครับ
ส่วนมากก็เป็นพวก pack shot ครับ แต่ว่าก็ต้องคุยกันอันนี้อันนี้อันนี้เป็นทางด้าน
อืม
production ละ
อืม
อันนี้เราก็มีทีมงานอันนั้นของเราไป แต่ว่าถ้าสมมติอาชีพจริงๆ ก่อนหน้านี้บิวทำ marketing ให้กับแบรนด์เสื้อผ้า
อ๋อยังทำอยู่ไหมครับ
อ่าไม่ได้ทำนะครับตอนนี้
อืมเสื้อผ้าทั้งหมดนี่ก็คือลงทุนเองทำเองตั้งแต่ต้น
ใช่ครับใช
แล้วมีการปล่อยให้เช่าอะไรอย่างนี้บ้างไหมฮะ
่ โหยพี่ไซส์ใหญ่ใครจะเช่า
ไม่รู้ไงมันก็อาจจะมีก็ได้นะ
เออมีคนอยากเช่าแต่ว่าด้วยความที่พอเราทำเองอ่ะมันมันต้องไปเดินดูผ้า มันต้องไปเดินเลือกของเลือก mechanic ที่เอาจะเอามาใช้อะไรเงี้ย
อืม
พอมีคนจะขอเช่าปุ๊บเราเราไม่ได้ห่วงแต่เราแค่รู้สึกว่า พอเขาเอาไปใช้แล้วเขาจะรักมันเท่าเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจว่าไม่ให้ใคร
ก็ห่วงนั่นแหละ
ก็ห่วงนั่นแหละ <laughs> ก็ได้ห่วงก็ได้
<laughs> อ่ะชุดหนึ่งเนี่ยมันใช้ผ้าทั้งหมดกี่เมตรมันยาวจังเลยแต่ละชุดนะฮะคุณผู้ชม
อืมอย่างต่ำก็ประมาณยี่สิบถึงสามสิบเมตรครับ ประมาณครึ่งม้วนหรือบางทีก็ม้วนหนึ่ง
เฮ้ย โอ้โหแล้วภาพที่เราเห็นที่มันเป็นภาพพริ้วๆน่ะ
อ่ะฮะ
ทีมงานกี่คนที่ช่วยกันสะบัดแล้วก็ถ่ายถ่าย
จริงๆไม่เยอะครับ ทีมงานบิวไปครั้งหนึ่งไม่เกินสี่คน
อ่า
อ่าแค่นั้นแต่ว่าในกระบวนการการทำงานเราเราเราเรียนออกแบบมา เราจะต้องออกแบบมันมา
ครับ
เราก็ออกแบบมันว่าทำยังไงก็ได้ให้คุณภาพมันดีที่สุด โดยใช้จำนวนคนที่น้อยที่สุด
อื
อ่าอันนั้นเป็นหน้าที่ของเราแล้วที่ว่าอยากให้ผ้าผืนใหญ่สะบัดยังไงเราก็ต้องไปดู
ม
location ต้องศึกษานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ก็ออกมาดีนะครับ
ใช
แล้วปัจ่จุบันเนี้ยนะฮะด้วยความที่ยอดผู้ติดตามถึง หกแสน คนนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าได้ยินมาว่าบิวเนี่ยไม่ค่อยชอบกับคำว่าเน็ตไอดอล
อือฮึ
ใครจะมาเรียกบิวว่าเน็ตไอดอลนี่บิวจะรู้สึกไม่ค่อยดีเพราะอะไรครับ
อือฮึ เอ่อบิวบิวต้องบอกก่อนบิวไม่ใช่เน็ตไอดอล
อืม
บิวเป็นแค่คนคนหนึ่งที่มีชื่ออยู่ในโลกโซเชียลและเป็นคนและมีคนรู้จัก จำนวนหนึ่งเท่านั้น
ครับ ครับ
คำว่าเน็ตไอดอลสำหรับบิวบิวรู้สึกว่า เขาควรจะเป็นตัวอย่างหรือควรจะมี item อะไรบางอย่างที่บุคคลทั่วไปที่เล่นโซเชียลสามารถก๊อปปี้เพื่อเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันในทางที่ดีได้
อืม
หรืออาจจะมีแนวคิดหรืออาจจะมีทัศนคติที่เราสามารถมาใช้ต่อได้
ครับ
อันนั้นสำหรับบิวเรียกเน็ตไอดอล แต่บิวไม่ใช่เพราะว่า
อืม
เออคงไม่มีใครคุยกับหมาคุยกับแมวแบบบิวอะไรเงี้ยคงคงคงยากคงยากไปคุยกับสิบล้อเนี่ยก็มันมัน
เฮ้ยแต่ผมมองว่าผมมองว่าคุณก็มีด้านที่น่าเอาอย่างนะก็คือมองโลกในแง่ดี
เออ
ยิ้มอะไรอย่างเนี้ย
บิวว่าบิวแจกรอยยิ้มมากกว่าครับมันมันไม่ใช่เรื่องที่เอาอย่างแต่มันเป็นเรื่องที่ทุกคนทำกันอยู่ละ
อืม อืม
อ่า
อ๋อโอเคแล้วมองมองมองว่าคนที่เอ่อเป็นเน็ตไอดอลในปัจจุบันที่บิวมองว่าแบบเฮ้ยคนนี้บิวชอบเนี่ยมีใครบ้าง
ที่ชอบส่วนมากคนที่แนะนำให้ทำเพจคือคิ้วต่ำ
คิ้วต่ำ
อ่าคนนี้ชอบเพราะว่า เอ่อต้องบอกก่อนว่าคิ้วต่ำเป็นเป็นเป็นเพจภาพประกอบ
ครับ
มาพร้อมกันเลยตั้งแต่เมื่อสามปีที่แล้ว
อืม
เขาเกิดเรื่องแย่ที่สุดในชีวิตขนาดไหนแต่เขาสามารถแชร์ความรู้สึกมาเพื่อให้คนเนี่ย คิดบวกในสิ่งที่เกิดขึ้นต่อให้มันแย่ขนาดไหน
อื
อันเนี้ยเราได้กำลังใจมา
ม เขาให้เป็นลักษณะเหมือนแนวคิดแง่คิด่แบบนั้น
ใช ใช่ใช่อันนั้นคืออันนั้นคือสำหรับบิวบิวรู้สึกว่าเขาคือเน็ตไอดอล
ครับอ่ะกลับมาถึงเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมบ้างอันนี้มีแรงบันดาลใจหรือว่ามี ไอดอลคนไหนบ้างไหมที่จะทำให้เราแบบว่าเออเราเราชอบชุดแนวนี้แล้วก็เลยมาประยุกต์ใช้กับตัวเอง
จริงๆก็ไม่นะพี่คือที่มาของที่มาของชุดทั้งหมดคือเราไม่สามารถใส่ชุดทั่วไปได้เพราะว่าเราอ้วน
ครับ อ๋อก็เลยทำเอง
ก็ทำเองดีกว่าเพราะว่าคือชุดทั่วไปมันก็ธรรมดามันก็แบบอันก็แบบทั่วไปอย่างที่คนเขาใส่กันแต่ว่า
ครับ
เราอยากได้นั้นนิดนี่หน่อยอะไรเงี้ยทำเองง่ายกว่าเราก็เรียนรู้ที่จะทำมันขึ้นมา
เย็บเองตัดเองกับมือ
ใช่ครับใช่
ไม่ได้เรียนทางนี้มาด้วย
ไม่ได้เรียนทางนี้ครับ
แล้วศึกษาหาความรู้จากไหนล่ะครับอย่างนี้
ขโมยจำเขามาอะไรเงี้ยครับคุณยายบ้างหรือไม่ก็เป็นช่างที่เราแบบเคยเอาไปส่งงานอะไรเงี้ยงานที่เราทำอยู่ด้วยก็ถามเขาบ้างอะไรเงี้ย
เออก็ก็ก็ออกมาโอเคนะ
โอเคพี่โอเคแต่ใส่ใส่เองนะสำหรับใส่เอง
ใช้ได้เลย แล้วไม่เคยคิดจะเปิดห้องเสื้อเหรอ
เออเคยคิดครับตอนนี้กำลังทำอยู่
นะ
อ่าแต่ว่าเปิดตัวอะไรยังไงเดี๋ยวคงต้องหลังจากนี้อีกทีนึงหนูหนู ไปเป็นหางเครื่องที่ไหนอะเราก็
อ๋อ
เนี่ยป้ามาเต้นหน้าวัดพอเห็นคนแบบว่าอยู่เยอะพอมาปุ๊บคนแตกวงเลยพี่แบบแตกออกแล้วเราอยู่ตรงกลางคนเดียวต้องเจอโหคนแรกเจอป่าเทพ
<laughs>
พี่ ป่าแค่แบบแค่ป่าเดินมาก็ขำแล้วอะ ป่ากัดแต่ละคำนี่คือเจ็บแสบมากนี่มันเป็นตัวอะไรผางนกยุงหรือคนอะไรอย่างเงี้ย